นะครับคลิปนี้เป็นคลิปทดสอบ
นางของเข้าเยอะนะ
หัวชาร์จนะครับ รุ่น zmi HA เจ็ดหนึ่งหก นะครับ หัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์นะครับตัวนี้
ของเข้าเยอะมาก
อ่านี่นะครับ แล้วก็เป็นหัว Type C แบบนี้นะครับ ยี่สิบ วัตต์ อันนี้เราจะมาทดสอบ
ของเข้าเยอะมากแม่
เทคโนโลยีในการชาร์จของ Xiaomi นะครับว่า ตัวหัวรุ่นรุ่นนี้นะครับ สามารถเสียบชาร์จเทคโนโลยีของ Xiaomi ได้หรือไม่คือเทคโนโลยี Mi Turbo Charge นะครับ ว่าเวลาเสียบแล้วมันจะขึ้น Mi Turbo Charge หรือไม่นะครับ
เรายังรำกันไม่เสร็จเลยนะไข่
อันนี้เรามาใช้มือถือของ Xiaomi นะครับ รุ่น Mi สิบเอ็ดที
กินชาแม่งแล้วใจสั่นเลยว่ะ
นะครับ ตัวนี้กำลังชาร์จไวอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ อันนี้หัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์ ถ้าเทคโนโลยีมันมีนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับว่าเป็น Mi Turbo Charge แต่กำลังไฟก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วัตต์ ตามที่มือถือจะรองรับนะครับ เรา ทดสอบการเสียบชาร์จ สาย Type C นะครับ แล้วก็ ปึ๊บ เราเรามาเช็คดูว่าจะขึ้นหรือไม่นะครับ อ่ะ ไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่าหัวชาร์จรุ่น เอช เอ เจ็ดหนึ่งหก นะครับ ไม่มีเทคโนโลยีชาร์จไวของมี่ของ Xiaomi ครับ เป็น Mi Turbo Charge นะครับ จะเป็นการชาร์จด่วนเท่านั้นนะครับ ถ้ามีการชาร์จเป็น Mi Turbo Charge นะครับ อ่า สมมุติผมจะขอไปเสียบ หัวชาร์จรุ่นอื่นนะครับ อันนี้เป็น ยี่สิบ วัตต์ อันนี้เป็น อ่า หกสิบห้า วัตต์นะครับ แต่ว่าเป็นช่อง Type C นะครับ ที่มีเทคโนโลยีในการชาร์จนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นเป็น Mi Turbo Charge นะครับ โอเค ก็สรุปได้ว่านะครับว่า หัวชาร์จนะครับ รุ่นนี้นะครับ เอช เอ เจ็ดหนึ่งหก ไม่มีเทคโนโลยีในการชาร์จของ Xiaomi นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ